ไป 2 วัน เบ้อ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  บ่ได้เก็บ มาแล้ว เก็บเห็ดมาแล้วจ้า
โอ้ ได้นักอยู่นะ ได้นักกว่าตะวาแหละ
ได้นักกว่าตะวา
โอ้ นี่แม่นึกโละเองหมดเลย
อันนี้โละเอง บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อ ตากล้องบ่ได้ไปตวยเนาะ ไปเอารถเครื่องขึ้นไป ซ้อนกั๋นได้แค่สองคน ป้าคนก็ขี่รถเครื่องบ่จ้าง ตากล้องกั๋วแมงบ้งเจ้า แมงบ้งนัก <laughs> ไปโละเห็ดถอบคนนัก แต่ก็ได้คนละ 2-3 โลเก่า แล้วแต่คนโละจ่างบ่จ่าง วิธีล้างเห็ด คัดเห็ดกับหิน หินจะจ๋ม เห็ดจะฟูเจ้า ลองเอานี่ไปจ่างบ่ลูก กี่ขีด ขัดหินเสร็จแล้วมาล้างแหมกำ ล้างหื้อสะอาดเลยเจ้า วันนี้ล้างเสร็จแล้วเอาไปจั่ง ได้โล 8 ขีด แล้วเฮาจะมาต้มเก็มไว้กั๋นเจ้า ห้ามตกนะ เสียมเอาจากดอยมานี่ ใส่เกลือ 2 จ้อน
ใจ๊เวลาแก๋งสักเต้าใดนี่ ต้ม ใจ๊เวลาต้มเต้าใด
ต้ม 10 นาทีก็พอแล้ว เพราะว่าวันหน้าเฮามาเยียะ เฮาก็แก๋งแหม
หายฮ้อนก็เก็บใส่ถุงแหละ
จ้ะ หายฮ้อนเก็บใส่ถุงไปฟรีซเลย เสร็จแล้วเจ้า ถ้าหายฮ้อนแล้วแม่นึกจะเก็บใส่ตู้เย็นเจ้า แม่นึกขอลาไปพักผ่อนก่อน เหนื่อยเหลือเกิน สำหรับวันนี้ช่องลุงเริญป้านึก family ก็ขอลาไปก่อนเจ้า บ๊ายบาย ลำขนาด เด้อ กลับมาแล้ว วันตี้ 4 แล้ว วันตี้ 4 บ่มีแล้วเจ้า ได้เต้าเอี้ยเจ้า บ่มีแล้ว ฝนบ่ตก เก็บก่ำลังได้เห็ดเต้าเอี้ย หมดแล้ว เดี๋ยวเฮาล้างหื้อสะอาดแล้วเฮาจะต้มเค็มใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมเจ้า เห็ดถอบ
ช่องลุงเริญป้านึก family ก็ขอลาไปด้วยภาพสองเมนูจากเห็ดถอบเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อช่องลุงเริญป้านึก family ตวย ใผอยากดูวิธีทำแก๋งเห็ดถอบตังสองเมนูนี้ก็กดเข้าไปฮับชมได้ตี้ช่องลุงเริญป้านึก family สำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจ้า
เห็ดถอบ